มีเก๊ะเก็บของให้ด้วยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะเก็บของเหมือนกันนะคะพี่ๆ ใส่ได้ทั้งสองที่เลยนะคะ ตรงนี้ก็ใส่พวกเอกสารอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่ช่อง ยู เอส Group Review รีวิวรถบรรทุกนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ คลิปนี้นะคะ พาพี่ๆมารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถ Isuzu Robocop Cab สองร้อยสิบ แรงม้านะคะสำหรับคันนี้นะคะมาสภาพสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวรถไปพร้อมๆกันเลยค่ะคันนี้นะคะเบรกเป็นเบรกจิฟฟี่เรียบร้อยนะคะ สภาพมาเดิมๆสภาพสวยๆเลยนะคะ คัสซีนะคะ คอคัสซีไม่มีบวมเลยนะคะ มาสภาพสวยมากค่ะคันนี้ที่สำคัญนะคะ คัสซีเป็นคัสซีใหญ่ทั้งเส้นค่ะ สภาพคือเหมือนคัสซีรถป้ายแดงเลยนะคะ พี่ๆพี่ๆดูที่ตัวตัวหมุดตัวนี้นะคะ ตัวหมุดอยู่ครบทุกตัวเลยนะคะ เป็นหมุดเดิมนะคะ คันนี้นะคะบอกได้เลยว่ามาแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะคะพี่ๆคัสซีนี้ไม่มีสนิมเลยนะคะ เป็นสีเดิมนะคะ คัสซีเดิมๆเลยนะคะ ตอนนี้รอล้างทำความสะอาดค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมเครื่องยนต์ค่ะ เดี๋ยวขอแรงน้องทีมช่างนะคะ ยกหัวให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูเครื่องค่ะเครื่องยนต์คันนี้นะคะ อยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ สภาพเดิมๆ สภาพสวยๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ จอดรอพี่ๆอยู่ที่ร้าน ยู เอส หนองแคนะคะ ตำบลไผ่ต่ำ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีค่ะ แหนบหน้าแหนบหลังนะคะ ช่วงล่างเป็นแหนบนะคะ คันนี้ ใต้หัวนะคะ สภาพใต้หัวคือเดิมๆอยู่ครบเลยนะคะ ไม่มีผุไม่มีชำรุดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ สาม หก เจ็ด สาม สาม หก สี่ หนึ่ง นะคะ หรือจะโทรมาก็ได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง ค่ะ สภาพสวยมากนะคะ เกียร์คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะพี่ๆ สภาพเพลากลางนะคะ เพลากลางก็สวยนะคะคันนี้มีท่อแคทให้ด้วยนะคะพี่ๆ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ลองสอบถามดูได้นะคะ ถังน้ำมันคู่ตัวคันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย ลิตรค่ะ คัสซีสวยมากนะคะ คัสซีคันนี้นะ เดี๋ยวให้น้องเอาหัวลงนะคะ เดี๋ยวพาพี่ๆชมภายในหัวเก๋งกันค่ะ สภาพภายนอกถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะพี่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแล้วก็คัสซีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในหัวเก๋งกันบ้างนะคะ ว่าสภาพภายในเป็นยังไงบ้างนะคะ สภาพภายในเปิดมาคือสวยเลยนะคะ สภาพ แทบจะไม่มีตำหนิเหมือนกันเลยนะคะ พี่ๆเป็นสภาพเดิมๆอยู่ครบทุกอย่างเลยค่ะ ไม่มีชำรุดเลยนะคะ เบาะไม่มีขาดนะคะ สภาพสวยมากนะคะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนขับบ้างนะคะ ฝั่งนี้ย้อนแสงนิดนึง สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ จอดรอพี่ๆที่หน้าร้านเลยนะ คันนี้ลองแวะมาดูได้ค่ะ กันชนเป็นกันชนใหญ่ซะด้วยนะคะ สภาพภายในนะคะ ดูจากฝั่งผู้โดยสารแล้วนะคะ ถือว่าผ่านเลยนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นชมภายในหัวเก๋งค่ะพี่ๆ จอไมล์นะคะ จอไมล์ทุกอย่างอยู่ครบเลย ไม่มีแตกนะคะ สภาพสวยมากค่ะภายใน ภายในถ้าล้างทำความสะอาดอีกนิดหน่อยนี่เหมือนรถใหม่เลยนะคะพี่ๆ อยู่ครบทุกอย่างเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น รุ่นมีแคปนะคะ มีที่นอนด้านหลังด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่เดินทางไกลๆนะคะ อยากจะพักผ่อนบนรถนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ มีที่นอนให้ด้านหลังด้วยค่ะ มีเก๊ะเก็บของให้ด้วยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะเก็บของเหมือนกันนะคะ พี่ๆ ใส่ได้ทั้งสองที่เลยนะคะ ตรงนี้ก็ใส่พวกเอกสารอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ สภาพสวยๆ สภาพเดิมๆเลย อยู่ครบทุกอย่างเลยค่ะพี่ ตรงนี้ก็เป็น น่าจะเป็นไอตัว เดี๋ยวเปิดดูก่อน น่าจะเป็นตัวเก๊ะเก็บของเหมือนกัน ใช่ ตรงนี้ก็ใส่เอกสาร ใส่แว่นตา ใส่แว่นกันแดดได้ ตัวนี้ก็เป็นที่บังแดดค่ะ ไม่มีตรงไหนชำรุดหรือเสียหายเลยนะคะ พี่ๆ มาสภาพเดิมๆ สภาพสวยๆเลยนะคะ ไฟเพดานนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ มีรางม่านให้ด้วยนะคะ พี่ๆ สามารถใส่ม่านแล้วนอนหลับในรถได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจก็รีบๆหน่อยนะคะ คันนี้มีแค่คันเดียวค่ะ รุ่นนี้ตอนนี้มีแค่คันเดียวแถมเป็นคัสซีท้ายเต็มด้วยนะคะ ก็ลองแวะกันเข้ามาดูได้ค่ะ คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอแค่ล้างทำความสะอาดค่ะพี่ๆ คันนี้เพิ่งจะมาใหม่สดๆเลยนะคะ เบาะคนขับนะคะพี่ๆ เป็นเบาะลมนะคะ เป็นเบาะลม เป็นเบาะถุงลมค่ะ สภาพสวยมากเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ ก็ลองแวะเข้ามาดูได้ค่ะ หรือจะแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันนะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าพี่ๆชื่นชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ร้าน ยู เอส Group Review ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ